เหยียบแน่ไปเอา
มีปลาหมึกนำติ
กินกับพี่แคทไหม กินกับใครกินกับพี่แคทพี่แคทนั่งคนเดียว เราไปเตานู้นกันไหมน่ะเตา
ทำไมฝั่งนู้นมันว่างอ่ะ
ไอ้แห้งเตา
เอาก็เอาของไปว่างตัว เขาสิได้ลงไปนั่ง
พี่เกลเอาหม้อนั้นมา
คนนั่งมาเรียนเหมือนกัน
หม้อด้ามน่ะ
ที่แป๊บนึงว่านางโตหุ่นมาเดี๋ยวมานั่ง
จะตักน้ำซุปหน่อย
เขาอยากกินเขาสิมานั่งกินเอาคนมาไปนั่งกินอยู่
มันมีสามชั้นบ่นั่น
เตานี่มันห่อนไปนี่
อะไรมากก็คือเป็นแบบนี้มาเลย
น้ำล้น
ไหนเข้ามาหน่อยสิแบบ
เขาไปยุ่งเอง
พ่นเขามาแม่พ่น
มานางเด้อมานางเด้อ
นี่แหละฉันบ่ไปกินหมูกระทะเพราะยังสี่แหละมันมีแต่น้ำมันสามสัน แต่น้ำซุปมันแสบเพราะอย่างเพราะมันไหลลงมันแสบ มันนัว
ชิมก่อนน่ะน้ำซุปแซ่บบ่พี่การชิมน้ำซุปเบิ่ง
หอยเชลล์ นี่นน่ะหอยเชลล์เอาใส่หอยเชลล์ อันนี้เมียง
อ๋อเสร็จลงมือเนี่ย ไม่หลาย
เตาพุ่นแม่บางๆ คือบ่มีคนเข้า
ไปไหนน่ะ
เด็กๆเด็กๆไปนั่งนู้นก็ได้ลูกไป
บริการไป
ไปแล้ว
ให้พี่แคทบริการหนูก็ได้ไป
แป้ง
ไข่เราอยู่ไหนวะ
มามาพ่อทำให้กินมา
ก็หลายเถอะวะ
นั่นแหละ
ระวังนะต้นไปใส่นะ
ก็หอมอบไก่ หอมไก่อบ
ไปล้างมือล้างเท้าก่อน
ล้างแต่มือก็พอไม่ต้องไปล้างเท้าหรอก
การเอาส่วนไว้แม่เลยนะการ
โอ้ยเตานี่ไฟบยาง
การเอาจานไว้แม่จากใบเลยนะจาน
ไอ้โน่เขารักมากเลย
เอาเขาใส่น้ำเย็น เขาใส่น้ำเย็น
พอไปแล้วไปแล้ว
เอาน้ำซุปหรอกเอาช้อนมาตักเอาน้ำซุป
เอาเตาออก เอา เตาไว้ตรงนั้น เด็กอะเด็กมันเดิน
มาข่อยจะร่วมครั้งแรก
ข้าวแป้งไม่กินเหรอข้าวแป้ง
ต้องเปียโดนก่อน
แค่แป๊บเดียว
เอาเขาไปหาย
ว่าเป็นยังไงไข่ลาวา
มันเหลว
สุกมั่งไม่สุกมั่งใช่เปล่า
เหมือนลาวา
กินน้ำแน่ก็ได้ดอก
อืม
หมูกรอบน้ำแน่
ไข่จากฟาร์มจากเล้าเลยใช่เปล่าวันนี้
ไม่ได้ล้าง
มานี่ดิ
เอ้ยเอาออกมาจากเล้าเลยจาก
คือเบียร์ล้างก็
อย่าวิ่งไปวิ่งมาดิ
ฟาร์มเลย
อุ้ยเรื่องมาหมูกรอบโลกให้อ่ะอ้วนมา
นี่นั่งตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะป้อน
หนูกินเองตรงนู้น
กินในตรงนู้น
จะไปกินกับเพื่อน
เอาตักใส่ถ้วยให้
ไปนั่งกินกับพี่เกลไป
เดี๋ยวรอนี่สุกก่อน
คือว่าเมีย
ย่างหมูออกกัน คุณ อิสลามกินหมูไม่ได้นะ ไปกินยังข้าปากอยู่ บอกลุงเด็กอิสลามกินหมูได้ กินได้เปล่า ไม่ได้ ไม่ได้กินทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรกินกินได้ ไม่เขาไม่ได้เรียกหมูเขาเรียกเนื้อ กินได้เลย
หมูกระทะ
หมูกระทะ
อิสลามกินหมูกระทะได้เปล่า
ปลาเตาหนียังไง
หิว
ได้ได้ไป